สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประกาศใช้เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 1945 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งแรกเมื่อปี 1999 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 2 เมื่อปี 2000 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 3 เมื่อปี 2001 และแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 4 เมื่อปี 2002 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียแบ่งเป็น 16 หมวดได้แก่ หมวด 1 รูปของรัฐและอำนาจอธิปไตยของประเทศ หมวด 2 รัฐสภาแห่งประชาชน หมวด 3 อำนาจบริหาร หมวด 4 สภาที่ปรึกษาสูงสุดซึ่งปัจจุบันยกเลิกไปแล้ว หมวด 5 คณะรัฐมนตรี หมวด 6 การปกครองส่วนภูมิภาค หมวด 7 สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และการเลือกตั้งทั่วไป หมวด 8 การเงิน การคลัง และคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หมวด 9 อาณาเขตแห่งรัฐ หมวด 10 พลเมืองและผู้มีถิ่นที่อยู่ หมวด 10 สิทธิมนุษยหมวด 11 สิทธิมนุษยชน หมวด 11 ศาสนา หมวด 12 ความมั่นคงและการป้องกันประเทศ หมวด 13 การศึกษา หมวด 14 เศรษฐกิจของประเทศและสวัสดิการสังคม หมวด 15 ธงชาติ ภาษา สัญลักษณ์ และเพลงชาติ หมวด 16 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และบทเฉพาะกาล ท่านผู้ชมครับสำหรับในหมวดหนึ่งที่ว่าด้วยรูปของรัฐและอำนาจอธิปไตยของประเทศนั้น มีแค่มาตราเดียวแต่แบ่งเป็น3หลักการดังนี้ หลักการแรก ประเทศอินโดนีเซียเป็นรัฐเดี่ยว มีสถานะเป็นสาธารณรัฐ หลักการข้อ 2 อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และใช้บังคับตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หลักการข้อ 3 ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ปกครองด้วยหลักนิติธรรม หรือ Rule of Law สำหรับหมวดรัฐสภาซึ่งเป็นหมวด 2 ของรัฐธรรมนูญนั้นมีแค่2มาตรา แต่ละมาตราแบ่งเป็น3หลักการดังนี้ มาตรา 2 หลักการที่ 1 รัฐสภาเป็นระบบ2สภาเรียกว่า สภาที่ปรึกษาประชาชนสูงสุด หรือ MPR ประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ DPR และสมาชิกวุฒิสภาหรือ DPD ซึ่งได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย หลักการข้อ 2 รัฐสภาจะเรียกประชุมอย่างน้อย1สมัยประชุมในทุกๆ5ปี ในนครหลวงของประเทศ หลักการข้อ 3 การลงมติใดๆของรัฐสภาจะต้องใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ตัดสิน มาตรา 3 หลักการข้อแรก รัฐสภามีอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมและประกาศใช้รัฐธรรมนูญ หลักการข้อ 2 รัฐสภามีอำนาจแต่งตั้งประธานาธิบดีและหรือรองประธานาธิบดี หลักการข้อ 3 รัฐสภาจะถอดถอนประธานาธิบดีและหรือรองประธานาธิบดีก่อนครบวาระได้ ต้องเป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ ที่น่าสนใจคือหมวด 10 ที่ว่าด้วยพลเมืองและผู้มีถิ่นที่อยู่ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า residence ซึ่งมีอยู่2มาตรา และแต่ละมาตรามี3หลักการเช่นเดียวกันดังนี้ มาตรา 26 หลักการข้อแรก พลเมืองของประเทศอินโดนีเซียประกอบด้วยชาวพื้นเมืองอินโดนีเซียดั้งเดิมและชาวต่างชาติที่ได้แปลงสัญชาติเป็นพลเมืองอินโดนีเซียตามกฎหมาย หลักการข้อ 2 ผู้มีถิ่นที่อยู่ประกอบด้วยพลเมืองชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในอินโดนีเซีย หลักการข้อ 3 การดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับพลเมืองและผู้มีถิ่นที่อยู่ของอินโดนีเซียให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ และมาตรา 27 หลักการข้อแรกพลเมืองของประเทศอินโดนีเซียทุกคนมีความเสมอกันในกฎหมายและการปกครอง และจะต้องเคารพกฎหมายและการปกครองโดยไม่มีข้อยกเว้น หลักการข้อ 2 พลเมืองชาวอินโดนีเซียทุกคนมีสิทธิและหน้าที่ในการป้องกันประเทศ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ